คูโบมีพลังพิเศษที่ไม่ธรรมดา เพียงแค่เขาดีดเครื่องดนตรีเขาก็สามารถพับตัวละครกระดาษที่มีโครงสร้างพิเศษได้ นอกจากนี้เขายังสามารถควบคุมตัวละครกระดาษได้ คูโบจึงไปแสดงตามท้องถนน เขาเล่าเรื่องพร้อมกับภาพประกอบ สิ่งนี้ดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้มาดู แต่ทุกครั้งที่เรื่องราวใกล้จะจบลงก็จะมีเสียงระฆังยามเย็นดังขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อคูโบได้ยินเสียงระฆังเขาจะรีบเก็บของทันที ที่แท้แม่ของคูโบมีอาการไม่ปกติ แต่ละวันแม่มีช่วงเวลาที่มีสติอยู่น้อยมาก แต่เกือบทุกครั้งที่แม่มีสติเธอจะพูดกับคูโบอย่างจริงจังก่อนที่พระอาทิตย์ตกดินเขาต้องกลับบ้าน และเขาก็มักจะเชื่อฟังเสมอ แต่วันนั้นเมืองได้จัดเทศกาล คูโบอยากปล่อยโคมลอยหวังว่าจะได้พบกับพ่อที่เสียชีวิตแล้วของเขา แต่ใครจะรู้ว่าเขาไม่เพียงไม่พบพ่อแต่ยังกลับบ้านไม่ทันเวลา เมื่อฟ้ามืดลงทันใดนั้นก็มีลมแรงพัดขึ้นมา ปีศาจสองตนปรากฏตัวขึ้น พวกมันบอกว่าตนเป็นป้าของคูโบ และบอกว่าต้องการเอาดวงตาที่เหลืออีกข้างของเขาไป พวกมันอธิบายว่าเป็นเพราะปู่ของคูโบต้องการใช้มัน เรื่องราวทั้งหมดฟังดูน่ากลัวมาก คูโบกลัวมากและวิ่งกลับเมืองเขาขอความช่วยเหลือจากผู้คนบนถนน แต่ก่อนที่ใครจะทันตอบสนองเมฆหมอกสีเทาก็กลืนกินทั้งเมืองไปแล้ว คูโบรู้ว่าหนีไม่พ้นจึงพยายามคว้าเครื่องดนตรีขึ้นมา แต่แม่ของเขากลับคว้ามันไปแทน ไม่มีใครคาดคิดว่าเครื่องดนตรีในมือของแม่คาเมโยจะมีพลังมหาศาลขนาดนี้ แต่พลังของสองปีศาจก็ไม่แพ้กัน คาเมโยได้ปลุกพลังในตัวคูโบ ปีกโปร่งแสงปรากฏขึ้นอย่างฉับพลัน เธอบอกคูโบให้ไปหาสามเทพศาสตราในตำนาน นั่นคือโอกาสเดียวที่เขาจะรอดชีวิตส่วนคาเมโยอยู่สู้กับปีศาจทั้งสอง เมื่อคูโบฟื้นขึ้นมาเขาพบว่ามีลิงตัวหนึ่งอยู่ตรงหน้าเขา ที่จริงก่อนที่คาเมโยจะเสียชีวิตเธอได้ปลุกตุ๊กตาไม้ของคูโบให้มีชีวิตขึ้นมา เพื่อคุ้มกันคูโบในการไปหาศาสตราวุธในตำนาน แต่คูโบไม่รู้เลย เขาไม่รู้ว่าศาสตราวุธนั้นอยู่ที่ไหน และเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปู่ของเขาถึงได้โหดเหี้ยมและต้องการควักดวงตาของเขา ในเช้าวันรุ่งขึ้นลิงรีบปลุกคูโบตื่นขึ้นมามันคือตัวละครกระดาษที่เขาพับขึ้นมาเอง ไม่คิดเลยว่ามันจะลุกขึ้นมาเองได้โดยไม่มีใครควบคุม มันถือดาบและมองไปรอบๆ สุดท้ายมันวิ่งไปทางประตูแล้วหยุดนิ่ง คูโบลองสั่งให้มันเลี้ยว แต่ตัวละครกระดาษยังชี้ไปทางนั้น เพื่อค้นหาศาสตราวุธคูโบและลิงจึงตัดสินใจตามมันไป ระหว่างทางคูโบพบว่าพลังในการเล่นดนตรีของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แต่ลิงยังคงกังวลว่าฮาชิจะตามล่าพวกเขาอยู่ ทันใดนั้นคูโบก็ถูกสัตว์ประหลาดจับไป ลิงพุ่งเข้ามาเพื่อจะสู้กับมัน แต่ลิงพบว่าคูโบไม่ได้รับบาดเจ็บ แมลงตัวนี้โดนคำสาปจากพลังมืดไร้กาจ จิตใจของมันไม่ปกติ แต่ทันทีที่แมลงเห็นตัวละครกระดาษ มันจำได้ว่าคูโบคือตัวตนของบีเทิลอดีตนายพลผู้เคยต่อสู้กับไรเดน เดอะมูน คูโบเห็นเครื่องรางที่เหมือนกับของตัวเอง เขาจึงไม่คาดคิดว่าพ่อของเขาคือบีเทิล แมลงโฮซาโตะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือรอคูโบ พวกเขาทั้งสามคนถูกตัวละครกระดาษนำทางไปยังถ้ำแห่งหนึ่ง เมื่อโฮซาโตะดึงดาบเล่มหนึ่งออกมากลไกก็ถูกเปิดใช้งาน โครงกระดูกยักษ์ย้ายฟื้นคืนชีพขึ้นมา บนหัวของมันมีดาบหลายสิบเล่มปักอยู่ พวกเขาทั้งสามเข้าสู่การต่อสู้ทันที คูโบใช้การเล่นดนตรีควบคุมตัวละครกระดาษเพื่อก่อกวนโครงกระดูก โฮซาโตะบินขึ้นไปพร้อมกับคูโบไปบนหัวของมัน แต่ไม่ว่าเขาพยายามกี่ครั้งก็ยังไม่พบศาสตราวุธที่แท้จริง โครงกระดูกเริ่มดูร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายคูโบก็พบศาสตราวุธแรกจนได้ แต่ปัญหาคือข้างหน้านั้นคือทะเล พวกเขาไม่มีทางข้ามไปได้ คูโบะคิดหาวิธีออกมาได้ เขาใช้การเล่นดนตรีควบคุมใบไม้ทั้งหมด เขาใช้ใบไม้สร้างเรือที่แข็งแรงลำหนึ่ง เรือใบไม้ถูกส่งลงทะเล ตัวละครกระดาษยืนอยู่ที่หัวเรือโดยที่ปลายดาบชี้ลง ดูเหมือนว่าศาสตราวุธชิ้นที่สองจะอยู่ใต้น้ำ และจริงดังคาดคูโบะก็พบชุดเกราะที่เปล่งแสงได้อย่างรวดเร็ว เขาว่ายไปและสวมมันเข้าไป ในขณะนั้นเองก็มีดวงตายักษ์ย้ายปรากฏขึ้นด้านหลังของคูโบะ ลิงบนเรือถูกโจมตี ฮาชิได้ตามมาถึงแล้ว ลิงใช้ศาสตราวุธชิ้นแรกต่อสู้กับเธอ ครั้งนี้ลิงไม่ซ่อนพลังอีกต่อไป ที่แท้จิตวิญญาณของคาเมโยอยู่ในร่างของลิง เธอพยายามสุดชีวิตเพื่อปกป้องลูกชาย ฮาชิจู่ๆก็หายไป ตัวละครกระดาษกระซิบบอกตำแหน่งให้ลิงทำให้เธอรอดพ้นการโจมตีของฮาชิได้อย่างหวุดหวิดแต่โฮซาโตะยังไม่พบคุโบะ ทำให้พวกเขายิ่งกังวลมากขึ้น ลิงที่บาดเจ็บยังคงพยายามสู้กับฮาชิ เรือเริ่มแตกสลายไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคุโบะกำลังตกอยู่ในอันตรายแน่นอน ในขณะนั้นคุโบะถูกดวงตายักย้ายควบคุมจิตใจ เขาตกลงไปยังก้นทะเล แต่ในวินาทีสุดท้ายคุโบะเห็นภาพลวงตาว่าลิงคือแม่ของเขา ในที่สุดโฮซาโตะก็มาถึงทันเวลา เขาใช้ธนูยิงทะลุผ่านดวงตาที่สะกดจิตใจ ลิงก็ใช้โซ่ดึงดาบออกมาได้ ใช้พลังของฮาชิแทงทะลุเธอจนตาย คุโบะค่อยๆฟื้นสติขึ้นมา เรือทั้งหมดกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง พวกเขารอดพ้นอันตรายอีกครั้ง ถึงตอนนี้คาเมโยก็เปิดเผยความจริงทั้งหมด ที่แท้เธอคือลูกสาวของไรเดน เดอะมูน เธอมีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งมาก ตามตำนานกล่าวไว้ว่าศาสตราวุธทั้งสามจะส่งผลต่อพลังของไรเดน เดอะมูน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ยอมให้ใครไปหาศาสตราวุธทั้งสาม แต่บีเทิลไม่กลัว เขาต้องการปกป้องมนุษย์ไม่ให้ไรเดนเดอะมูนสังหาร เขารวบรวมกองทัพเพื่อตามหาศาสตราวุธในตำนาน แต่ระหว่างการต่อสู้พวกเขาก็ตกหลุมรักกัน คาเมโยรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เธอไม่ต้องการฆ่าเพื่อพ่ออีกต่อไป แต่ไรเดนเดอะมูนกลับเห็นว่านี่เป็นการไถ่รถ เขาไม่เพียงสังหารบีเทิลแต่ยังควักตาของคุโบะออกไปข้างหนึ่ง คาเมโยจึงพาลูกหนีมาเป็นเวลาหลายปี ระหว่างนอนหลับคุโบะมักเห็นชายชราในฝัน ดวงตาของเขาว่างเปล่า เขาชี้ทางให้คุโบะค้นหาศาสตราวุธชิ้นที่สามนั่นคือป้อมปราการที่บีเทิลเคยอยู่ในขณะที่ยังมีชีวิตคุโบะปลุกทุกคนเพื่อเดินทางต่อ พวกเขาเดินทางไปถึงป้อมปราการที่ถูกทำลาย ที่นี่คือสถานที่ที่พ่อของคุโบะเคยอาศัยอยู่ แต่ฮาชิได้ดักซุ่มอยู่ที่นี่แล้ว ลิงและโฮซาโตะพยายามปกป้องคุโบะแต่พวกเขาถูกหมอกดำควบคุม ฮาชิจำได้ว่าลิงคือพี่สาวของเธอ เธอยังเยาะเย้ยคาเมโยที่พูดถึงความรักแต่กลับไม่รู้ว่าบีเทิลอยู่ข้างๆ ตลอดทุกคนต่างตกตะลึง ที่แท้ทั้งหมดนี้คือแผนของไรเดน เดอะมูนเขาผนึกครึ่งหนึ่งของวิญญาณบีเทิลไว้ในร่างของโฮซาโตะและทำให้บีเทิลสูญเสียความทรงจำในอดีตไป ทั้งสามได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่พวกเขาไม่มีเวลาทบทวนอดีต เมื่อฮาชิพยายามควักตาของคุโบะคุโบะคว้าเศษดาบขึ้นมาเพื่อตอบโต้ ลิงต่อสู้กับฮาชิอีกครั้ง แต่เธอบาดเจ็บหนักและสู้ไม่ไหว ในยามคับขันครึ่งหนึ่งของวิญญาณบีเทิลได้ทำลายพันธนาการ เขาแทงศาสตราวุธลงในร่างของฮาชิ ครอบครัวทั้งสามได้กลับมารวมกันอีกครั้ง แต่ทันทีที่คุโบะได้พบพ่อของเขาฮาชิกลับลอบโจมตีบีเทิล คุโบะพยายามวิ่งไปหยิบเครื่องดนตรี เขาเล่นดนตรีอย่างสุดกำลัง ทุกคนตายหมดแล้วคาเมโยกลับกลายเป็นของเล่นไม้ เหลือเพียงคูโบะคนเดียวบีเทิลยังมีวิญญาณอยู่ในกระดาษ เขาใช้พลังเฮือกสุดท้ายชี้ทางให้คูโบะ บนกระดาษแสดงอาวุธวิเศษชิ้นที่สามมันคือลูกระฆังที่ดังทุกวันในเมือง คูโบะทำตามคำแนะนำของแม่เขาใช้สายกีตาร์ที่เหลืออยู่ธงที่ป้อมบีเทิลพันรอบตัวคูโบะ มันกลายเป็นปีกพาคูโบะกลับบ้านแต่เมืองตอนนี้กลายเป็นที่รกร้างคูโบะพุ่งเข้าไปทำให้ระฆังตกลงมาทุกคนในเมืองหลบอยู่ที่นั่น เขารีบเร่งบอกให้ทุกคนหนีไปให้ไกลที่สุดคูโบะรวบรวมอาวุธวิเศษครบสามชิ้นแล้วถึงเวลาที่ต้องเจอกับไลดอนเดอะ มูนเร็วมากชายแก่ตาบอดในฝันก็ปรากฏตัวขึ้นเขาคือไลดอนเดอะมูนผู้ชั่วร้ายเขานับถือความเย็นชาไร้ความรู้สึกเพื่อที่จะกลายเป็นเทพแต่ลูกสาววัทยศเขาเพื่อเลือกความอบอุ่นของความรัก การที่เห็นคูโบะทำตามแบบพ่อแม่ก็น่ารังเกียจเช่นกันไลดอนเดอะมูนกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดชั่วร้ายเขาเข้ามาจู่โจมคูโบะแม้ว่าคูโบะจะได้อาวุธวิเศษทั้งสามชิ้นก็ยังสู้สัตว์ประหลาดไม่ได้คูโบะถูกโยนไปที่ป่าช้าดูเหมือนตำนานจะผิดไปคูโบะเห็นสร้อยข้อมือของตัวเองมันคือสร้อยที่พ่อแม่ถักด้วยเส้นผมคูโบะตัดสินใจไม่ใช้พลังวิเศษอีกต่อไปคูโบะซ่อมสายกีตาร์ที่ขาดไปขณะที่เขาเล่นกีตาร์ไฟจากโคมในแม่น้ำก็สว่างขึ้นผู้ตายในเมืองเริ่มปรากฏตัวขึ้น พ่อแม่ของคูโบะในความคิดของเขารวมถึงคนที่เคยมีความสำคัญกับผู้คนในเมืองพวกเขามาต่อสู้เคียงข้างคูโบะพลังนั้นกลายเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ไลดอนเดอะมูนไม่สะทกสะท้านเลยแต่กลับกันคูโบะเอาชนะเขาด้วยท่าเดียว ในแสงสว่างชายแก่ค่อยๆลืมตาขึ้นแต่ดวงตาของเขายังตาบอดอยู่ นี่คือรูปร่างเดิมของไลดอน แม้ว่าเขาจะมีความทรงจำมหาศาลแต่ก็มีทั้งดีและร้ายเขาถูกบีบบังคับด้วยความทรงจำชั่วร้ายจนกลายเป็นสิ่งชั่วร้าย ตอนนี้ไลดอนสูญเสียความทรงจำทั้งหมดชาวเมืองมีจิตใจที่ดีงามมากพวกเขาเห็นเขาเป็นญาติเพียงคนเดียวของคูโบพวกเขาเล่าเรื่องราวที่สวยงามให้ไลดอนได้ฟังเพื่อให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักของคูโบสายกีตาร์สองเส้นนั้นคือตัวแทนพ่อแม่ของคูโบแต่สิ่งสำคัญคือคูโบรู้ตัวว่าตัวเองคือสายกีตาร์เส้นที่สาม เมื่อคูโบเข้าใจความรักของพ่อแม่คนเดียวกีตาร์จึงสามารถบรรเลงได้แต่เมื่อไม่พึ่งพาความรู้สึกของพ่อแม่เท่านั้น